น่าน กองกำลังผาเมืองมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่อำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่าน เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม 2567 เวลา 7 นาฬิกา กองกำลังผาเมืองโดย ร้อยทพ3208 ฉกทพ32 จัดกพ.จิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีเพื่อชาติศาสนากษัตริย์ ร่วมกับผู้นำชุมชน บ้านเฉลิมราชหมู่ 8 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน จัดกิจกรรมทหารพราน 32 ส่งความสุขอุ่นใจบรรเทาภัยหนาว มอบผ้าห่มกันหนาวให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไปจำนวน 2 รายดังนี้ 1. นางน้อยท้าวคามอายุ 60 ปี บ้านเลขที่ 182 บ้านเฉลิมราชหมู่ 8 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ยากไร้ 2. เด็กหญิงพิรัญญาท้าวคามอายุ 8 ขวบ บ้านเลขที่ 143 บ้านเฉลิมราชหมู่ 8 ตำบลปอน อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่าน เป็นประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ป่วยพิการ ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน